โอ้โห ก็ปลื้มใจมาก รู้สึกดีมาก ๆ เลยค่ะ
ขอขออนุญาตครับผม
หนูอยากออกทีวีไหมคะ
อ่ะพี่เกดอ่ะครับอ่ะพี่เกด feedback เป็นยังไงบ้างครับผม
<laughs> ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ มาก ๆ เลยค่ะ ก็คือเกดชื่อว่าเกดแล้วก็ เอ่อทีมงานทุกคนนะคะเอ่อนักแสดงผู้กำกับเอยเนี่ยไม่ได้คิดว่า feedback จะกลับมาถึงขนาดนั้นนะคะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบ ว้าวอ่ะค่ะตื้นตันตื้นตันจริง ๆค่ะ
จำวันที่เขาเรียกร้องให้ไลฟ์ครั้งแรกได้ไหมครับผมว่าที่ไลฟ์สด
อะไรนะคะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับวันนั้นครั้งแรกเลยที่บอกว่า feedback มาแล้วเราต้องไลฟ์
วันนั้นก็ไลฟ์ก็อ่ารู้สึกว่าเพิ่งดูละครเรื่องติชาเอ่อซีรีส์เรื่องติชาจบ อ่า อี พี ที่เจ็ดก็เลยแบบโอ้ยเดี๋ยวลองดู feedback ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหดีดขึ้นเป็นอ่ะสองหมื่นสองหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบฮะอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ไลฟ์ แล้วแบบว่าก็คนก็เข้ามาดูเยอะแล้วอยากอาบน้ำ
อ่ะ
อยากนอน
ที่ไล่เข้าไป
ก็เลยก็เลยบอกว่าเออเนี่ยจะไปจะไปอาบน้ำแล้วนะแต่แบบคนเขาก็เข้ามาอีกเรื่อยๆเขาเกรงใจไง ก็เลยแบบว่า เออ ก็เลยไล่ก็ไม่ไป <laughs>
เห็นว่าเห็นว่ามีบางช่วงบางตอนไลฟ์น้ำตาไหลด้วยตื้นตันกับ feedback ที่มันกลับมาว่าไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิต
ไม่เคยเกิดขึ้น คือปกติอะไม่ค่อยได้ไลฟ์อยู่แล้ว หรือถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์ขำๆ แต่ครั้งนี้อะคือแบบโอ้โห คือ คือถ้าแบบพันนิดๆก็ถือว่าแบบว้าวแล้วอันนี้มาแบบโอ้โหสองหมื่นแบบ
สองหมื่น
แล้วก็ดูแบบ เฮ้ย
นึกว่าดูผิด
ใช่เหรอวะ
อ่า
ใช่เหรอ แล้วก็น้องเอ่อแฟนคลับเขาบอก ใช่ใช่ โอ้โห ก็เลยแบบนั่นแหละ
เยอะที่สุดตั้งแต่เข้าวงการมาเลยไหมพี่เกด
โอ้ยแน่นอนแน่นอน
เออ
แน่นอน เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์บ่อยไงคะมันก็เลยแบบว่า ก็ก็ค่อนข้าง stun อ่ะก็ก็ตกใจก็เลยแบบว่า
แล้วแล้วรู้สึกไงว่าเราเป็นมีมไลฟ์จนแบบว่าไล่คนดูกลับไปว่าฉันจะฉันจะหยุดไลฟ์แต่เขาไม่ยอม
เดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่าเป็นมีมตั้งแต่ The Face นะ
ไม่ตายเราไม่ตาย
<laughs> ไม่ตายค่ะ ไม่ตายค่ะ ก็ก็ ก็ คือ ก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า คนเขาเอาแบบเอาเขาเรียกอะไร เอาช่วงจากซีรีส์เนี่ยเอามาทำเป็นมีม หรือว่ามาแสดงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าเออนะแปลว่าคนแบบชอบเขาติดกันจริง ๆใช่ใช่
อืมอย่างคนเข้ามาเมนเขาชื่นชมในตัวเราหรือว่าเขาให้ความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างกับ
ก็ชื่นชมนะคะ
การ
ก็ส่วนมากก็จะแบบจากลูกเกดเป็นครูบุแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังยังเป็นครูบุอยู่ เอ่อแล้วก็ก็จะบอกว่าทำไมถึงโหดจังทำไมถึงร้ายจังอะไรอย่างเงี้ยบอก เออก็ก็ก็จะเล่นก็บอกว่าอย่างสมัยนี้ก็เดี๋ยวถ้าไปไหนเนี่ย เจอคนเขาก็ครูบุบอกระวังนะ เดี๋ยวจับมาเป็นปุ๋ยนะ อะไรอย่างเงี้ย คนชอบชอบ
ชอบอะไรซาดิสอย่างนี้เหรอ
ชอบสรุปว่าคนไทยซาดิสค่ะ
มันแล้วมันมีงานทางด้านไลน์อะไรอย่างเงี้ยติดต่อมาเยอะเลยไหมพี่หลังจากนั้น
เอ่อก็เริ่มก็เริ่มมีค่ะ ก็เริ่มมีเข้ามา เอ่อก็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 ดูอยู่ก็ดูอยู่เราก็ไม่ได้เกี่ยงหรอกค่ะว่าเอ่อถ้ามีไลฟ์มาอีกก็ก็ไม่เล่นแต่จริงๆเล่นไลฟ์อะสนุกมาก
คนปล่อย
ตอนนี้พี่เกดตัดชุดรออย่างเราเพราะหลายคนบอกว่าน่าจะเดินสายกวาดรางวัล
สมทบหญิงต้องยืนหนึ่ง
สาธุ
รอยังคุณแม่
ขอกวาดจริง ๆ เลยนะ อุ้ยแบบแค่แค่ถ้าถ้าถ้าเป็นจริงนะคะ ก็แค่ ได้เข้าชิงก็ก็สุดยอดแล้ว เพราะว่า ครั้งสุดท้ายที่เข้าชิงก็ก็น่าจะเป็นเรื่องอ่ามารยาริษยาอ่านักแสดงสมทบ แล้วก็เอ่อแล้วก็เรื่องกล่อง กี่ปีแล้วอะ
อ่า
อืมก็ยี่สิบอะมากกว่ายี่สิบปี ใช่ก็เลยแบบ <sighs> ก็ดีค่ะดีใจ
อย่างไรอย่างหลายคนทึ่งกับพี่เกดบทมันยาวทำไมเราพูดชัดแบบว่าเพราะปกติเราจะแบบว่าภาษาไทยก็จะแบบว่ายังไม่ค่อยแต่นี่คือแบบมันยาวเราพูดแบบ
คนตัดต่อเก่งค่ะ
<laughs> ไม่ให้เครดิตตัวเองเลยเหรอ
ทีมตัดต่อเก่งค่ะ ขอบอก เพราะว่า โอ้โหแทบจะ มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เราถ่ายฉาก เอ่อฉากกับลูกชายตอนจบ
อ่า
แล้วในวันเดียวกันก็ถ่ายตอนเอ่อฉากจบ กับทิชาแล้วก็ลูกชาย ก็เนี่ยก็พูดอยู่คนเดียวเข้าทุกฉากตั้งแต่แปดโมงเช้ายันตีสี่อ่ะ
อืม
จนแบบมีช่วงที่แบบว่า พอสักประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วคือแบบ เกดต้องพูดอะไรนะ เป็นแบบเนี้ยใช่ใช่แต่ก็
เออ
ก็นั่นแหละก็คือทุกคนตั้งใจ
อ่าอ่า
แล้วก็แล้วก็ทำถึงที่สุดฝีมือที่เราสามารถใช่
พี่เกดคิดว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้มันมันมันให้อะไรกับอาชีพนักแสดงที่เรายึดมันมาตั้งนานว่าเอ้ยมัน ฟูใจฟูกับเรายังไงอาชีพเรา
คือซีรีส์ของติชาเนี่ยทำให้เด็กๆรุ่นใหม่ ได้รู้จักว่าลูกเกดเมทินีกิ่งพยมคือใคร
อ่า
นะคะทำให้เราได้ comeback มาอีกครั้งหนึ่งในในในแวดวงของนักแสดงอะค่ะ นะคะแล้วก็ เอ่อส่วนในเรื่องของในเรื่องจริงๆอะนะคะ message เนี่ยที่เราอยากจะสื่อออกไปคือว่า ไม่ว่าคุณจะ เป็นใคร เกิดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็ตามเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะมีความเท่าเทียมกันใช่ค่ะแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน คุณจะมีตังค์หรือไม่ทุกคนมีปม มี something ใช่
พี่เกดยังมีคนไม่รู้จักพี่เกดอีกเหรอ
มีสิจ้า มี มีเยอะ
อ่ะแต่มีม The Face เราไปทุกรอบนะ
ก็วนวนมาทุกปี
มันวนมาวน
มามาทุกนะมีม
นะ
The Face อะ
ก็นะเออนั่นน่ะดิก็ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้คือแบบว่ามีเด็กเล็กเด็กโตนักเรียนเกต
อุ้ย
ที่มิวส์เด็กอายุเจ็ดขวบ
อ่า
ครูครับ ผมดูหนังของครูด้วยบอก หนังเรื่องอะไร ไม่ได้ ก็ที่ครูฆ่าคนอ่ะ ไม่ได้หนูเด็กเกินไป เดี๋ยวหนูต้องไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่หนูแล้ว
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ย โอ้ดูกันแต่ไม่ควรไม่ควรเด็กเกินไปเด็กเกินไป
อ่า อย่างนี้พี่เกดรู้สึกไงกับมีม The Face ที่ทุกวันนี้มันก็ยังอยู่มันไม่ตายไปสักทีคิดไม่ออกก็ส่งมีมนี้ขึ้นมา
เออก็แปลว่าเราทำได้ดีเนาะอ่าเราทำได้ดีนะแล้วก็ ดีอะเราดีใจ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เออเราทำอะไรคนสนใจก็ก็ดีค่ะ เพราะว่าไม่ว่าผลงานเรามีผลงานอะไรชิ้นงานอะไรเนี่ย เราทำด้วยเต็มร้อย ค่ะ
พี่เกดก็ถามอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องลูกสาวเราซาบีนา
เออ ซาบีนา
อืม
กับกับข่าวข่าว
ทำไมคะ ก็ก็อย่างที่ทุกคนก็ได้เห็นนะคะนะคะอ่าก็ตามนั้นแหละนะบางทีว่า คนเราบางทีเราคิดว่า เราจะมีความรักที่ยาวนาน บางทีมันก็จะมีอ่าความรู้สึกหรืออะไรที่เกิดขึ้น แล้วก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกทุกเวลา คนแต่งงานมาสิบปียังเลิกกันได้ มันก็เป็นเรื่องของของความรักอะค่ะเรื่องธรรมดายังไงเราก็ support อ่าน้องสบีเรา support ทั้งทั้งคู่อยู่แล้วแหละค่ะไม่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 ได้อะไรมากค่ะ
เขามาปรึกษาเราบ้างไหมคะพี่เกด เกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่อะไรอย่างงี้
ก็เป็นเป็นบางครั้งอะนะคะเอ่อก็ ไม่อยากจะพูดมากเพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราอะนะคะ แต่ว่าเราก็ได้ได้เจอลูกสาวเราแล้วก็ ค่ะก็เราก็ได้แต่ support เขาอะค่ะ
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจก็คือโอเคแล้วสภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคก็ มันใครๆที่อกหัก มันก็มันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาก็เป็นผู้หญิงที่ strong แล้วพี่ไม่เป็นห่วงเขาเลย เพราะวันนี้ก็ได้เจอน้องเหมือนกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันก็ก็รู้สึกว่าน้องเขาโอเคค่ะ ก็ดีใจดีใจค่ะแล้วเพราะเราก็เป็นห่วงน้องเขาอยู่แต่ว่าเขาโอเคค่ะ
พี่เกดพี่ขออนุญาตถามพี่เกดมันไม่มีสัญญาณเลยว่าจากวันที่เรา จัดให้น้องแล้วมันผ่านมาแค่เดือนเดียว
ถ้ามีสัญญาจะจัดมาล่ะ
ก็ถามเบื่อพี่เกดไงก็ตกใจไงมันแค่เดือนเดียวแล้วเอ้าพฤศจิกาธันวาเอ้ยตุลาพฤศจิกา
<laughs> อันนี้อันนี้เราเราคงขยายความตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราที่จะมาเล่านะคะ แต่บอกแค่ได้ว่า เอ่อ ยังไงเนี่ยน้องเขาก็เขาก็เป็น fighter เขาก็เป็นผู้หญิงที่ strong แล้วก็เรารู้ว่าทั้งสองคนเขาก็ยังรักกันอยู่นะคะแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
หลายคนเลยมองว่าเป็นลูกแม่ต้องสตรอง
ต้อง strong ค่ะ strong เท่านั้นค่ะ
โอเคครับพี่เกดครับอินเสิร์ตก่อน
โอเคครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีมได้ไหมคะพี่เกด
ครับ
หนึ่งมีมเหรอ
เป็นลูกแม่ต้องสตรอง
อะไรดี
คิดอยู่
เอาแล้วเอาแล้วกดดันแล้วกดดัน
กำลังเรียกองค์เข้ามา
ผมไม่ได้เตรียมมา อุ๊ย อันนี้คือองค์เข้า
สวยนะ พูดภาษาไทยได้ปะ รู้จักเมธีไหมคะ สนใจไปหาเมธีไหมคะ
โอเค
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ตกใจเลย ตกใจเลย